บางแสนวันนี้ยังพามาศึกษาวิถีชีวิตความเป็นไปณดินแดนที่ห่างไกลอย่างนิวซีแลนด์นะครับทางเกาะใต้นะผมมาที่มหาวิทยาลัยโอทาโกนะครับหรือว่า University of Otago นั่นเองนะครับมาทำไมไกลขนาดนี้ก็มาดูเขาดูเราแล้วไปปรับใช้นั่นเองครับผมรู้สึกว่า location คล้ายๆที่มอบูนะติดทะเลคล้ายๆกันเลย มหาวิทยาลัยโอทาโกนะครับหรือว่า University of Otago นะครับเป็นมหาลัยแห่งแรกของนิวซีแลนด์ตั้งอยู่ในเมืองดะนีดินนั่นเองนะครับผมเมืองเล็กๆที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับผมอาคารเก่าแก่มากมายโอ้โหใครเรียนสถาปัตย์นี่ร้องว้าวแน่นอนนะครับผมมหาวิทยาลัยตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับโดยได้รับพระราชบัญญัติจากสภานิติบัญญัติของจังหวัดโอทาโกนับเป็นมหาลัยแห่งแรกของประเทศนิวซีแลนด์และเป็นหนึ่งในมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในซีกโลกใต้เลยทีเดียวนะครับผมที่นี่มีชื่อเสียงในระดับโลกด้านการวิจัย โดยเฉพาะในสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพการแพทย์และมนุษยศาสตร์นะครับผมนักศึกษาหลายหมื่นจากทั่วโลกนะครับมาศึกษาที่นี่เพราะคุณภาพการศึกษาและบรรยากาศที่เหมาะกับการเรียนรู้อย่างแท้จริงนั่นเองนะครับไม่ใช่เก๊นะนี่ของแท้นะครับผมสิ่งที่ทำให้มหาวิทยาลัยโอทาโกมีเอกลักษณ์นั่นคือสถาปัตยกรรมนะครับแบบโกธิกฟื้นฟูหรือว่า Gothic Revival นะครับผมใครเรียนสถาปัตย์ต้องรู้จักแน่นอนนะครับผมเนี่ยเดินเท่ๆหน่อยเป็นไรนะอาคารเป็นลักษณะเก่าแก่ทำจากหินบะซอลต์สีเข้มนะครับสลับกับหินปูนสีอ่อนเต็มไปหมดนะครับผมสร้างขึ้นอย่างประณีตทำให้ทุกครั้งที่เดินผ่านอาคารเก่าแก่นั้นรู้สึกราวย้อนยุคไปในยุโรปสมัยเก่าแก่เลยทีเดียวนะครับผมแถมยังมีแม่น้ำหลีดไหลผ่านกลางมหาวิทยาลัยนะครับนักศึกษาจะนั่งริมแม่น้ำนะครับเท่ๆนะอยากไปนั่งอยู่เหมือนกันครับผมไหลผ่านกลางมหาวิทยาลัยเลยครับเพิ่มความร่มรื่นและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของนักศึกษาในช่วงพักนะครับผมบรรยากาศเงียบสงบปลอดภัยและเหมาะสำหรับการเรียนรู้อยู่อาศัยจริงๆนะครับแม้จะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานแต่มหาวิทยาลัยโอทาโกก็ไม่ได้หยุดพัฒนานะครับอาคารเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อรองรับนักศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเต็มที่นะครับผมชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยไม่ได้มีแค่การเรียนนะครับแต่ยังมีกิจกรรมหลากหลายให้เลือกเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นกีฬาชมรมหรือกิจกรรมวัฒนธรรมต่างๆนะครับมหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทั้งด้านวิชาการและการใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะครับผมมีพิพิธภัณฑ์นั่นนี่นู่นผมเดินเข้าไปดูทั้งวี่ทั้งวันยังไม่ได้เอามาลงให้ดูเดี๋ยวจะลงให้ดูภายหลังนะครับผมมหาวิทยาลัยโอทาโกถือเป็นสถานที่แห่งแรงบันดาลใจที่หล่อหลอมผู้นำนักวิจัยและคนรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลกโอ้โหว่าไปนั่นผมก็คนหนึ่งนี่แหละที่แอบมาดูเล่นๆเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรอกแค่เดินผ่าน หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์ศึกษาในต่างประเทศที่มีทั้งคุณภาพและประวัติศาสตร์นะครับผมและบรรยากาศที่เท่ๆแบบนี้ไม่เหมือนใครก็นี่เลยมหาวิทยาลัยโอทาโกนะครับจอบอ
โอเคแค่นี้แหละ